มาแล้วมาแล้วค่ะ โอ่งแมวค่ะ โอ่งกระต่ายเลี้ยงงูเลี้ยงกบเลี้ยงกระรอกค่ะ เลี้ยงหนูเลี้ยงหนูสายพันธุ์ตัวใหญ่ๆนะคะ ซื้อโอ่งแบบนี้ได้เลยลูกค้าจ๋าเป็นงานดินเผาค่ะ ใครจะไปเลี้ยงหมาก็ได้นะ นี่จะมีถาดใส่อาหารใส่น้ำใส่น้ำแข็งให้นะคะ สามารถใส่ข้างบนแล้วก็ใส่น้ำแข็งให้น้องใส่น้ำก็เย็นแล้วนะลูกค้า ชื่อร้านตั้งใจรวยอยู่พิษณุโลกเปิดทุกวันใส่อีกค่ะสองโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ ขายออนไลน์จัดส่งทั่วประเทศค่ะ มีรีวิวมากมายทางช่อง YouTube TikTok และแฟนเพจค่ะ ใครดูช่องต่างๆ แล้วเจอคลิปเรานะคะ มาซื้อสินค้าได้เลยมาดูสินค้าได้ ร้านอยู่พิษณุโลกค่ะ ขออีกค่ะ ขนลงมาอีก นี้เราก็มีลายน่ารักน่ารักให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลยนะคะ รีบมาซื้อกันนะคะไซส์เล็กก็มีแบบนี้ มาแล้วค่ะ เต็มรถเลยนะคะ ลายน่ารักน่ารักค่ะ ใครชอบไม่มีลายก็ใบนี้เลยค่ะ นี่ร้านกุ้งก็จะอยู่นะคะ ฝั่งนี้ค่ะ สองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนู้นเป็นหน้าโรงเรียนพุทธชินราชนะคะ ฝั่งนี้เป็นวัดใหญ่ค่ะ ใครหาร้านไม่เจอก็ดูพิกัดตามนี้เลยค่ะ นอนแบบสบายสะใจมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวลงรีวิวให้ดูเรื่อยๆค่ะ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ